สิบสอง ล้านมาแล้วแม่ค้าแทบช็อกรางวัลที่หนึ่งโผล่แผงตัวเองโพสต์ดีใจแทนลูกค้าเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายหลังกองสลากประกาศผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนรางวัลที่หนึ่งได้แก่หมายเลข สามหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหก รางวัลเลขท้ายสองตัวได้แก่หมายเลขศูนย์สองล่าสุดได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อน้องฝนจารุณีซึ่งเป็นแม่ค้าขายสลากกินแบ่งรัฐบาลได้โพสต์ว่าประเทศไทยแผงค่อยแตกแล้วจ้ารางวัลที่หนึ่ง สิบสอง ล้านบาทพร้อมทั้งยังได้โพสต์ใน เฟซบุ๊ก Story เป็นภาพสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลจำนวนสองใบได้รับเงินรางวัลสิบสองล้านบาทและเขียนชื่อเจ้าของกำกับไว้ด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ